สื่อเนาะ แม่เขาบอกเจ้าว่า แบบนั้นแบบนี้เออลูกชายมันต้องบอกแหละเนาะ
โอ
อื้
มามันยังลูกโอ้สร้างมันลูกเอ้ยว่ะ
ม
ใหญ่
คือไอ้เพิ่นเว้าแหละเนาะไอ้เพิ่นเนาะ
ไม่ เออไม่แต่ลูกว่าว่า
แบบว่า เฮาหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเฮาเลยย่าเนาะ บ่สนหยังเนาะ
คิดไรบ่ได้ได้ล่ะ
คิดหลายบ่ได้เนาะ
หัวเด้อเออ
คิดหลายก็ปวดหัว
มีแต่ลูกเฮาสิกินหยังอยู่หยัง
โอ้
ตื่นมาแต่สลับไปเอาพื้นกระทุกน้องๆเอ้ยคนเดียว
ชำนั้นก็พอเนาะ
โดย บ่แม่นมื้อเช้านี่ไปแบกพื้นตั้งแต่ตีห้าพุ่นจัก
เออบ่แล้วบ่าหน่อยนอนได้พาจิกาปะมันบ่มือมือกำลังสี่โมงนี่นี่แบกมาเออสี่โมงนี่
สิบโมง อ๋อคือแบกได้หลายเด้อซะ
ได้หลายผู้คนเหมียนอยู่ในในบน
อืม
น้องสะแด
อืม
แบบว่าเอื้อยตัดไว้แล้ว
เออตาแลปลายมันน่ะเด้
อ๋อตัดไว้พายแบกมาอย่างเดียว
ตัดเม็ดกองเม็ดแล้วก็แบกเอาแบกเอาเด้แบกโซดซองโซดสามตัวหน่อยนะ
อืมอืมอืม
ทนได้นั่นแหละ
ทนได้เนาะเพิ่นเนาะ
อืม
ทนได้
ส่ำนี้เนาะ เก่งอีหลีไอ้เพิ่นนี่
สำลูกแดงๆในห้องแบบยากเด้แบบปามนอนเด้เนี่ยเฮามันใหญ่แล้วมันมันก็ไปมา
ว้าว
อืม
บอกอยู่แล้วยินพอเขาว่า อืมมันใหญ่สิมาให้มาจอมันใหญ่โอ้ยทำมันใหญ่ก่อน ตอนหน่อยนี่เขาป้าบ่ได้ดอกเนาะอันนี้
อืมถ้าว่า
มันใหญ่มันจะเบิ่งพอมันก็ยากเท่านั้นลูก
ถ้าว่า
ตอนน้อยนี่ป้าบ่ให้เด็ดขาด
พอได้เด็ดขาดสัมปุป้าเอื้อยยังจะป้าบ่ได้
สาด
สัมบ่มีครอบครัวผู้
พูนถ้ามีเอาลูกเอาผัวไอ้เพิ่นจังสิให้ป้า
อืม บ่ได้ได้ล่ะ มีครอบครัวก็ยังดูแลมันมันจะมีผายมีห่าวหาน
เอาแล
น้อง้เอ้ยเออไม่ใช่นั่นได้แผกเอ้ย
วบัด ต้องเบิ่งเป็นพิเศษ
ลูกเขาเองเฮาตุกำมือเขาเองเฮาก็บ่มีเงินใหญ่น้องเฮาก็มีครอบครัวมาแล้ว เฮา
โดย
อืม
ต้องเบิ่งเองลูกให้นะน้องเอ้ย บ่ต้องให้มันไปขอทานกินบ่ต้องให้มันมาขอดอก
ต้องเบิ่ง
อืม
เพื่อบ่ออกแล้วมันต้องกิน
เรือบ่
เป็นไดอัน ลูกไอ้ลูกผู้ใหญ่เด้ซะเอื้อยของปูปลาโทรมาเล่นนำเอื้อยเพิ่นอยู่บ่
เอ่อโทรมาหาชนะนั่นแหละกิ๊บของเอื้อยมันอยู่กรุงเทพในสองคนพูน
อืม
สามพูน
สามคน
น้องสละเอื้อยเด้
โอ้
ลูกสาวกกเอ้ยเด้และผู้หนึ่งเด้นี่สองคนนี่
อ่า
อืม
เจ้าเห็นดอกในหูมันโอ้ยเจ้าบ่ได้เบิ่งในหูปูป้านั่น มีแต่มันย่องดอก
โอ
เขามีแต่คนไทยเห็นเขาก็อิจฉาแหละปะ
้
อื
โดย
ม
เออมันเป็นบ้าในใดเนาะเป็นก็มาอิจฉาแต่สวรรณเขตว่าเขารวยนะอึ้นอย่าง
อิสาบ่ไอ้เพิ่น
เอออิจฉาแล้วคอยเบิ่งแต่คำเขาว่าได้ล่ะ
โอ
งามหลายกั้บเขาว่าว่ากะลีโอ้ยแต่แท้ลูกเขาไปทำงานมือแตกน้องเอ้ย
รถเว้าก็ดี
กะลีเชย
เออแต่แท้กะลีผัวก็มีแต่บักหล่อๆได้ผัวเขานะ
อืม โอ้
อืม
มีคนหล่อๆอยู่แท้
เอื้อยเอื้อยเห็นบ่ผัวเขาน่ะ
เห็นมันอามาทองเถื่ออะไร
โอ
โอ้เอามายามแม่
้
เออเขาก็งามบักหล่อๆเลยทำจุงเจ้านี่
พี่น้องทางแม่เนาะ
อืม
อืมก็เฮาก็บ่ได้ติหรือขี้ทุกข์หรือขี้ยากเฮาก็บ่ได้เว้าเนาะลูกได้แล้วแต่ลูกมักฮะ
อืม
อืม
เฮาบ่ได้เว้าหยังน้องเอ้ยคนงามเขาต้องงามอยู่หล่ออยู่แล้วผัวก็น้อแม่นบ่
โดย
อืม
เฒ่าเห็นแล้วบ่อีสองคนจะเห็นโอ้ย
ผู้ใด
สาวนางผุดสดีก็จินทองหันลูกเอื้อยนะ
บ่เห็นนี่บ่เคยเห็นจักเทื่อ
พุทธดีกับจีนทอง
เออคงสือมันอยู่ในแม่ก็หมดแต่ใบสมควรอยู่ในแม่ก็หมดแต่คนนี้อยู่กับปู่ป้าวัฒนาสามคนนี่
อื
ข่อยใหญ่ออกมาแต่แม่เขาเด้
ม
โดย
อยู่ไปน้องเอ้ย
แต่เจ้านี่สิบ่เอาผัวอีกแล้วบัดนี้เนาะ
จำลูกมากกับลูกก็จะมาลินน้ำปูป้าไปแหละหลายคนบ่บ่บ่จะทำน้องเอ้ย
บ่เพน เอ้ อย่าเลยเนาะ
เอ้ยบ่เอาแล้วไม่ทางเงินให้น้องเด้
เอ
บ่แล้วน้องเอ้ย
อ
เอาดอก
เดี๋ยวเพนเรา อันนั้นได้พี่น้องเลยบ่ย่าแล้วบัดนี้มีแต่เลี้ยงลูกอย่างเดียว
บ่ เอาอย่า มีหาเงิน
เลี้ยงลูกใหญ่แล้วพอ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะ อืม อยู่แบบนี้ในป่าในดงแบบนี้
เออก็มันก็เบื่อไปแต่ม่วนนั่นแหละหันอดเอาเนาะ
เบื่ออยู่บ่
เคยที่เคยอยู่คนเคยอยู่ในเมืองบ่เนาะ
อื ม
อยู่สวรรค์ผู้อยู่ตั้งเจ็ดอันหนึ่งผู้ดวงหันห้องแฮมผู้
เฮ็ดหยังโรงแรมน่ะ
อ้าวไปหาล้างถ้วยล้างบวงเลย
เอาแล้ว
มันจะอึดบ่อืมน้องเตี้ยเอ้ย
อืมคิดว่าไปนอนโรงแรม
ทูเฮือนก็ได้กินซักเครื่องก็ได้เงิน
อืม
อืม
เอื้อยนั่นไปได้หมดทุกอย่าง
คนเอาเอาง่ายๆคนลุมันอยู่
ติด
อืมได้เนาะเออ
ใส่ก็ไม่อดตายเนาะ คนดุคนขยัน
บัด บัดมาได้ลูกแล้วเอื้อยก็เลี้ยงลูกบ่นี่เด้
นั่นเด้
สิมีไผเลี้ยงซอยเฮาของเฮาให้มันเกิดมาแล้วได้เนาะเอ้ย
อื ม
นั่นแหละคนเฮาสู้กันแหละ
อืม
ให้เกิดมาแล้วเราต้องรับผิดชอบ
ให้มันใหญ่คือเฮานี่แหละอืม
ดูแลเขาให้ดี
สู่
หน่อยไปเนาะ อันนี้เพิ่นเรายัง ดูแลเขาให้ดีเด้เราอะนะ
น้องน้องมาชามเถื่ออะไรได้มั้ยเนี่ย
น้องว่า
น้องมาเยี่ยมนะ
สาวนางปูปานะอืม
สามเทื่อเลย
อืม
บ่มันเห็นลุงนี่มานะนี่
เป็นลุงไหน
อ๋อเลย
ตั้งแต่ว่านนี่แหละมันมานะ
เลยเพิ่นมาจอบบ่
โอ้เราเห็นเราด่าจะเป็นยังจะบ่เมื่อขึ้นเมียจะบ่ จะมาสอมันมาสนนั่นนี่เขาจะเอาตำรวจจับหัวเจ้าก่อน
อืม
โอ้สาวนี่เราเก่งแท้
อืม
น้อยแน่นานความว่าโอ้ไหลก็น้ำนี่
อื มน้อยแน่น
เขาจะให้เอาว่าทำเอาดอกให้เอาไทยคนซิมอยู่แล้วว่ะ เขาให้เลิกหมดมันจะพวกพี่บ้าพี่มอพวกพวกมันบดีมันว่านั่นนั่นนะ เขาจะมาเงินที่มาเอาผัวเขานี่แห้งแม่ก็ลำบากจะไปเอาคนใหม่โลดมันว่า หยิบเมื่อเด้อคนมาเห็นจะตายโลดว่ะ
อืม
โอ้ระบะบักเจ็บเขาก็ซอยอยู่แล้ว
เจ้าเซยอยู่เจ้าก็ได้
โอ้ก็บริสุทธิ์เลยก็เป็นความมันมาตายไปนะ
เอาแล
เออ้เจ้าบ่ได้กินฮอดแล้วเนาะ
ว
บ่ได้บ่ได้น้องเอ้ย
หาเรามาให้ช่วยสิเนาะ
เอ้ยช่อยซื่อๆบ่แม่นเฮาจะไปแต่งเขาเขามาให้ช่อย
อืม
เฮาไปยืมเขาว่าเออไปได้เพจเวียกจังก่อนบ่นะเออบ่เบา
เดี๋ยวบ่ได้ว่าจะข้าม
ก็เฮ็ดเองอืมทุกอย่างเลยฮะ
บ่ได้บอกจะความพี่น้องเลย
เอ้ยเพิ่นเลยบ่ได้ว่าจะควมบ่ได้บ่ได้บอกว่าเออมาช่วยคนนี้ได้อจังซั่นจัง้ซี่ไม่ได้เขาย่างมาเองเนาะเนาะ
โอ อืมเขาบ่ได้สนใจกับไผเนาะ
อื
อยู่ในป่าในดงเขาแห้งระวังเนาะเออก็กลางคืนน่ะ
ม
บ่มากน้องเอ้ย
ระวังบ่เอ่ย
ใครเฮือนอยู่ไก่แดนี่ไก่แดนี่คนฮู้กันกับเอื้อยเด้
อืม ห้องมีหยังกันเนาะ
เป็นฮูจุเป็นตำรวจได้มันสองหลังกันเด้
เออ
เห็นบ่ในผ่านๆมาหา
อืมอืม
โดย
คนไทยในเมืองได้มาอยู่ฮะ เขาก็ฮู้เอื้อยเด้เขาก็ย้ำคือกัน
อืม
แบบ
ขายฐานเอาให้เขาหมดนั่นแหละ
ดินเพิ่นบ่อยู่หั่นน่ะ
เออให้เด้เขาสร้างใหม่ได้เฮือนนั่นเด้
อ๋อโต
เขาก็เฮาก็หักกันนอกเอ้ยแบบว่าเขาก็สำนองมันบ่
เป็นดินของเพิ่นเอง แม่น
ฐานเขาก็ซื้อซอยมีเสียซื้อก็เอามาเลยห่าน
อื มได้ว่าช่วยกันเนาะ
เออเขามันคนเป็น
ฮักแพงกัน
ตำรวจทหารเขาอึดเงินบ่นอกเอ้ย
อื
อืม
ม
ปูดบ่เอ้ยเพิ่น
เออเขาก็ซื้อเสือละล้านเนาะซอยเอื้อถึงเอื้อก็ได้
โอ้
แปดแสนแล้วแต่ก็หกแสนแล้วซื้อเถื่อหนึ่ง
ฉันทำไม่หลายเขาก็ซื้อหลาย
อืมเนาะเออซื้อเมื่อให้ไอ้น้องก็อยู่ในเมืองพูน
อ๋อ
อืม
กะเขตนี้มีแต่เอื้อยเพ็ญนี่บ่เผาถ่านคนเดียว
อืมกับไอ้ป้าพันน่ะเด้จะเห็นบ่ไปหันว่าน่ะ
ข่อยบ่ได้ข่อยบ่ได้ไปเลยเมื่อวาน
เห็นบ่ ไผหันไผไผไปซะ
ผู้ใดพ่อใหญ่คำไพ่มาไป
เออแม่นว่ะ
ลูกโทรไปหาเขาบอกว่าน้องปูป่าเมื่อแหละน้องคนเขาบ่ไปแล้ว
เออ
แม่น อืมน้อยเพิ่นเนาะ
เอออยู่ไปน้องเอ้ยล่ะ
อืมมีสองเจ้านี่เนาะเผา
เออแล้วอยู่ไหนก็มีบ้านคนผู้ใดแถวน่ะผู้มีให้หน้าตะกะเขา
อืม
หลายเนาะคนอันนั้นเนาะเพิ่นเนาะ
เออเขามีให้ไม่น่าหมดทุกคนไม่แต่เอื้อยบ่มีกับเท่านี่เขาก็อยู่บ้านน้องผือโพด
โอ
เท่านี่รักห้กพูน เท่านี่ก็อยู่ในเมืองพูนเพื่อนเรียนกันนั่น
โห
อืม
มีแต่คนอยู่ไกลๆ
มี มีแต่เขามาอยู่พี่มดก็คืนมาเต็มพี่เขาเลิกการก็มาเต็มในในเพื่อนหลังใหม่เห็นเด้
กลางคืนแช่ๆใช่บ่เออ
อ๋อ
โอ้ก็เปิดตู้กระทุกน้องๆอย่างเนาะเขาก็กินเบียร์กันเนาะแต่
โอ้
ทหารตำรวจ
อืม
เขาก็จักกับเอื้อยเด้
เอ้ยเพิ่นก็มักม่วนบ่
เขาก็สิเชิญเอื้อยไปเนาะเอื้อยก็บอกขอบใจขอบใจว่าบ่เอื้อยบ่ไปได้
บ่ไปบ่เจ้า
เขาชวนเจ้าไปนำ
รู้เลยเด้ เออเขาก็ไปกินนำกันเนาะ
เอาแล้ว
กับเพื่อนกันเด้
อยู่นำกันละเด้โดนละเด้
เพื่อนกันเนาะเอ้ยเพิ่นเนาะ
อ๋อ
เออก็
หูจักเอื้อยเพ็ญเขาเลยมาชวน
เออจักกัน
ไม่ว่าลูกเอื้อยเพ็ญนี่พาลูกบ่ได้
บ่ได้ลูกมันไปมันขำมาไม่ได้นอนแล้วมันหามน้ำนอนเราได้
อื ม
อืม
อาบน้ำให้มันแหละแต่เว้นนี่เห็นบ่อาบสุสบอกสบู่ไม่แต่เอื้อยเองเลยครัวล่ะเอ้ยสนั่งน้ำมากระแตงบ้าขาวกินนึกถึกนุ่งหนองกันน่าน่ะ อืมกินเผ็ดบ่ได้ได้คนบ่ได้ยำได้ใส่น้อยๆหนึ่งน่ะเราก็บอกบ่ได้
อืม
คุณใส่ไข่ป้อมมาเด้
อืม
อืม แขวจริงนี่เอาออกหมดบ่
บ่และแบบซื้อไข่ป้อมงามๆเด้
อืม
วัยรุ่นเนาะเออก็ เสียดายเนาะอะไรก็ได้
คิด คิด
เจ้าก็เลยเอาใจวัยรุ่นเนาะ
เออเห็นหน้าลูกก็มีแห้งแต่แผลเอ้ยล่ะเอ้ย
หายเมื่อยเนาะเอ้ยเนาะ
อ๋อ
เออ
หายเมื่อย
เพื่อเอาเฉลียงมันใหญ่อายุสิบสี่เนี่ยเจ้าว่าซ้ำใดเนาะ
โอ้ใส่
จะปีเนาะ
จะปีบักนี่ก็สิบปีแล้วเจ้าว่าเอ้ยเพชรนี่มันถูกซ้ำใด
เวลา
อืม
มันใหญ่เพื่อจะไปปล่อยมันไปทุกที่บ่ได้
ต้องดูแลเนาะ
เออต้องเบิ่งน้องว่ามันมีครอบครัวแหละโอเค
จังจังยินดีนำ
อืมแบบมันตกน้ำตกไผ่กับพัวมันเสือขึ้นคืออีสองคนอยู่กรุงเทพน่ะ
อืม
อืม
สาธุเอ้ย นบสองมือแล้ว พ่อแม่เลี้ยงให้นะ
วิทย์ ใครใครดีขึ้นแล้วเนาะ
เออใครแหละเขามีครอบครัวได้น้อง
อืม
พวกก็ดูแลได้ไปใช้ผิดผิดถือก็ได้หรือผิดกะพวกมาดูแลเอง
อืม
อืม
น่ะเฮาก็สบายใจได้น้องเลยแบบนี้
อันนี้ยังบ่มีไผมันเลย
โอ้ย
เหลือแต่แม่เนาะต้องต้อง
เออมันอยู่ในเออเขาเองหมอนี่
ต้องให้แม่เบิ่ง
หมอนี่เออ
ก็เลยเป็นห่วงแน่เด้
อืม
ห่วงแล้วเขายังน้อยได้ล่ะเอ้ย
น้อยเพิ่นเนาะ
อืม
แต่ไปจะกับมีไผตีไปยักแลต่อหน้าไป โอ้จะเฮ็ดบังดูเขาโทรหาเอาอาเขาโลดเลยแลนออกมาเนี่ยจะตายแล้วแหละว่าเออ
ไผไผสิตีเราน่ะเอ้ยเพิ่น
เออหมูมันอิจฉาก็มีแล้วเนาะ
โอ้มีสิมีคนมาตี
เออเฮ็ดแล้วแหละเฮ็ดลูกขนาดสำคัญแป้วเนาะนึงแล้วเจ้าสิไปอยู่ใส่
โอ้
ขนาดคนคุกมันออกสาวคนเขายังจำมันได้เลยก็ย้อนว่าคนตีคนนั่น
อื
อื
ขณะมันออกนั่นละคุกละหกเศร้าคนดู
เจ้าก็รู้จัก
จับได้เบิด
จับได้เลยเนาะนี่เขาว่าเช้านี้เฮือนหลังนั้นว่าว่าผู้หนึ่งน่ะสิปบบ่ทันบ่แม่นว่าปบบ่ทันออกมาหอดเมืองสวรรณเขตเลยนะออกมาตลาดหลักแปดยังลบยางเข้าไปคุกคือเก่าหั่นเด้
อ้าวเป็นหยังคือบ่ออก
อืม
บ่จักแต่มันมันมันหลักออกแล้วนะแบบมันลบไปคุกคือเก่าหั่น
อืม
เออ
ป้านี่ว่าเช้านี่ไม่ใช่ว่าเป็นนั่นเอาคนมันเคยอยู่คุกเลยว่ะบ่แม่นพี่คุกบ่ป้าเอ้ยว่ะ
สำหรับผีคุก
เป็นไกลกันนี่นะว่าใช่กัน
ผีคุก
อืม
ผีคุกก็มี
สงสัยเลยเนาะเตี่ย
จักว่าเราขี้คร้านบ่จัก
มาหดหลักแปดแล้วว่าลบเขาคืนคือเก่า
เอื้อย เอื้อยเพิ่น บ่แม่นเราขี้คร้านบ่
พระจักเนาะ
ขี้คร้านเฮ็ดเวียกแล้วเข้าไปนอนอยู่คุกไปจัก
เนาะ
เอาแล้วกลับเข้าเฮ็ดหยังซะ
ออกมาได้เลยเนาะ
ออกมาได้บ่
เขาปาดเล็กออก
แล้วสำนึกได้บ่
ออกมาสาวคนเขายังหาสองคนเดียวนี่ฮะ
โอ้ยังบ่
อืม
สาวคนบ่
ยังบ่เห็นสองคน
จะว่าเขาอยู่แถวนี้ก็ไม่ใช่เอ่ย
บ่ได้เขาบ่เคยมาโลเล่แท้นี่
โหไปจีจ้างเราคนปบตาย
อืม โหดอหลีเนาะพี่เนาะ
บ่ย่าน
เจ้าบ่ย้านบ่คนคุก
บ่ได้เฮาบ่ได้จากเขาเนาะมึงคืนเขาก็ไผเขาหุงมาพี่อยู่เป็นยังเขาก็ห้องจะอยู่
อืม
นอนแล้วบ่เขาถามแม่แม่ของนางปูป้านะป้ามันเราดีอยู่หรอก
อืม
อืม
เฮาต้องอยู่ในไผก็ล้มกันหลายๆเอ้ย
เฮาดีเฮาดีอยู่ใช้ก็ได้
เฮา
บ่ต้องว่าดอกเฮาอยู่ในป่าได้ดอกเฮาบ่ได้ว่าไผ
เนาะ อืม
โอ
อืม้
อยู่ไปน้องมีก็กินบ่มีแล้วก็แล้ว
โดย
บ่มี
เฮาเป็นคนดีอยู่ไสก็อยู่ได้
เขาว่าเอื้อยบ่ด
บ่ได้เบียดเบียนคีนอื่น
ว่าดีจะได้เขาว่าบ่ดีเป็นบ้าเป็นมองให้เขาว่าไปโลดเดี๋ยวสนใจดอกอืมบ่สนใจดอก
น้อยเพเนาะ เฮาบ่ได้เบียดเบียนไผเนาะ
สนใจดอกเอื้อยนะ
กันครับ
เอื้อยบ่เคยด่าไปนะ
มีแต่คนอื่นเว้าเจ้าบ่ดีเนาะ
ดีจ้า
อื
นั่นแหละน้องสาวว่ามันเป็นหยังนะอีอะไรเสื้ออะไรเราถาม
ม
อืม
บอกมาได้เอื้อย
มีแต่เว้าเจ้าบ่ดี
เขาบ่เคยหูเอื้อยได้คงพี่น้องกันเด้
อืมเวลาเจ้าเว้าหลายก็ว่าโอ้ยอย่าไปซ่าว่าผีบ้าว่าเนาะ
บอกมาข่อยเลยว่า อืมอืม
เว้าผู้ใดสิเลี้ยงลูกได้เนาะเอ้ยพี่เนาะ
คือ คืออันนั้นแหละเขาอันบาแพกว่าอะไรเนาะก็เป็นความเพิ่นอยู่
อืม
อืมโต
เจ้าแหละบ้าจะหมักว่าคนจะนอนเจ้าก็เป็นบ้าขอโทษนะจะจะจะผูกคอตายมันตายไปซะ
อืม
อืม
อืม จะว่าควันหมูเจ้าสิตายกว่าหมูจะทะเบิงโลด
อืม
คนห้ามบดีดอกได้แพกเอ้ยว่าคนนั้นเขาอยู่แต่เขากินข้าวแต่เขาเขาจะไปวุ่นวายเจ้าอย่างจะไปว่าอย่างคนอื่นเป็นบ้าเจ้าน่ะพี่บ้า
โดย อยู่เหมาะๆแม่ๆเนาะ
อืม จะมีหนี้มีสินไรเจ้ากับพี่บ้านี่พาว่าคนอื่นเป็นบ้า
อื
อืม
ม
คอยไปทุกข์อยู่ก็บ่ได้มีหนี้ยังมันบ่เนาะนี่
อืม
โดย
ถูกก็อยู่เฮือนเฮาเนาะ
อืมกูว่าหึนบ่ได้เกี่ยวแบบนี้ฮะ ว่ายังก็คิดคนอื่นก่อนเขาใหญ่ซำใดอายุซำใด สำคนบ้านะขอโทษนะกินขี้กินเหนียวเองได้
อืมอืม
กูสิบอกฉันเอาเลย
เราเห็นในนั่นในเพิ่น
เออป่วงได้ทางคนนู้นได้น้องเลย
เออ
แล้วก็อียังรักไปครับห้ายิบนั้นยิบนิ้วในคนอื่นเด้ นั่นจะว่าพี่บ้าเนาะเนาะ
อืม
นี่เกรงใจก็จะจะตายละอายได้ว่าคนนะ
เนาะเพิ่นเนาะ
เอื่อยอายได้ล่ะ
เพิ่นยังอายยังนั่นอยู่
เจ้าเห็นฉันเอ้ยเพ่นขออนุญาตถามเจ้าเห็นคนพิบาในหลักแปดในเจ้าอีตนเขาอยู่บ่
ทำ โอ้คือที่ทนถ้าเธอก็เอ่ยซื้อจ่ามันกินได้
อืม
ซื้อขาวมันจะมีได้ล่ะอ้าวก็ว่ากินเออมันว่ามา
อืม
อื
คนคือกันเนาะเอ้ยเพ่น
ม
อืมเอ่ยคิดอีดูบ่แม่นว่าสิเกลียดมันบ่เอ่ยบ่เกลียด
เนาะ อืม
ยังซื้อข้าวซื้อจามให้กินให้เพิ่นก็ได้
ซื้อให้กิน ข้อยเคยอยู่สวนมาแต่น้อยกูเมื่อว่าผู้ใดดีผู้ใดชั่วนะ
อืม
แต่ตกมาได้เฮือนแล้ววุ่นวายกันอึกกระทึกนึกหนองอยู่หัน จะคนเป็นอะไรเป็นอะไร
อืม
เขาจะให้ผู้ป้านี่กวัฒนานี่ไปขอทานกินชมพอดีใจก็ได้น้องเอ๋ย
อืมโอ้
แต่ผู้ป้าอืม
คันว่าไปขอทานเขาแฮงว่าเจ้าอีกแล้ว
บอแล้วเขาให้ชมน้ำหนาเด้ผู้ป้าสัวปานนั้นเด้
อืม
แบบว่าสิบ่มีของเอื้อยเงินเพ่นอยู่นำมันนะเออ
คนแถวนี้น่ะบ่
แล้วผู้ป้ามีความสุขอันนี้เนาะเงินค้ำกับเพิ่นเลี้ยงช่อยแล้วเขาจะลื่นน้องล่ะเออบอกตรงๆซะ
เออ เออเว้าตรงๆเลย
อืม
บอกเลยแบบนี้ทั้งแม่ใหญ่ใจะดีเพิ่นอยู่สลัดเพิ่นก็อยากเลี้ยงเนาะเพิ่นใจบุญสาธุว่า
รอบนี้ โดย
เอื้อยบ่ได้ก็สร้างข้อแต่น้องอีกจบ
อืม
อื
บ่ว่าหยัง
ให้ลูกได้กิน
อยากได้ตัวได้ล้านตัวได้โกดเอื้อยเอื้อยเพิ่นก็บ่ถามแต่เอื้อยบอกว่า จะใส่เงินน่ะใส่มาให้ได้เด้อล่ะเด้อเพื่อเพิ่นสิได้มาให้เจ้านั่น พอแห้งได้ก็ว่านะสอนน้องอยู่ล่ะ
อืม
ผลนี่ใช้เงินให้มีคุณค่า
เอ้ย เออเจ้าเก็บแดต้องกินแดเพื่อจะใหญ่เนาะเตี้ยเจ้าก็ต้อง
เอื้อยเพ็ญบอก
แม่น
สอนลูกนะน้องเอ้ย
แม่นความ
อืม
มีแต่ใส่เอื้อยนี่
เอื้อยเพ็ญ
แม่นี่เลี้ยงน้องได้น้องยังน้อยกว่านะ บัลลาได้เขาก็ให้เจ้าอยู่บัลลาบ่ได้เขาสิเอามาแต่ใส่เอื้อยก็ต้องได้บอกน้องแบบนี้
อืมแม่นความเอื้อยแม่น
แม่น
หรือเอื้อยสิน้องสิฟังได้บอกก็บ่ฮู้น้ำน้องของเงินทงน้องเนาะบ่
ความเอื้อย
เขาก็สอนไปทางที่ดีเนาะ
ได้อยู่ทงเอื้อย กินแด่เก็บแด่เขาว่าเพื่อเจ้าใหญ่เขาว่านะ
อื
บ่มีหยังนี่ไผสินับถือเจ้าลูกเอ้ย
ม นั่นเด้
เอื้อยสอนแท้
เจ้า เจ้าบ่ได้อยากได้เงินนำลูกอีกติบัดนี้
โอ้บ่อยากได้น้องเอ้ย
เอื้อยเพ็ญเว้าถูกแบบนี้
อืม
แม่นบ่เตี้ยเอื้อยเว้านั่นอือ
แม่นแม่น คนเฮาก็ต้อง
บ่จ่อยยังอันนั้น
บอกต้องสอนเนาะ
คนอื่นเนี่ยเด้อเห็นหน้าจิ๊บจึงจะยืนเงินให้คนอื่นเนาะนี่
นั่น
และลูกน่ะไปหมกลับหมดชั่วโมงหยาดในมือลูกได้คนอื่นเด้อเอื้อยเห็น
อ๋อ
อ๋อ
อยากให้ว่าแม่ยายจะดีว่าให้ลูกแต่แท้มันคนไปหมดปรินไผ่ลินเบอร์หมดคนเฮานั่นเห็นเด้อเอื้อย
ญาตินำมือลูก
อืม
ญาตินั้นมือลูกแล้วชุมเจ้าหนีเมื่อเด้
โอ
และญาติเอาตีเอาเขาเห็นหลายคน
้ เวลามาถ่ายคลิปแหละยูทูบเบอร์เอาเงินให้แหละบัดนี้เวลายูทูบเบอร์เมื่อแหละ
เออตีตีว่าเออให้ลูกลูกขนมเอา และและวิต้าผู้ชุมเจ้าถ่ายเลยกับปัญญาน้ำลูกปรินไผ่เด้อคนน่ะมี
อืม
โอ
หลายเอื้อยเห็น
เอาแล้ว
้
แต่เอื้อย
แต่แต่เอื้อยบ่ได้เอาบ่
แต่เอื้อยบ่ได้บ่ได้เคยจะเถื่อแต่เกิด
โอ
บ่ได้เฮ็ด้เด้เนาะ
บ่เฮ็ดเนาะแบบนี้
บ่เคยเห็นจักเถื่อ
อืม
เอื้อยเพ็ญเราบ่เฮ็ดดอกแบบนั้นนะ
เคยเล่นไพ่อยู่บ่เจ้าก็ได้
บ่บ่เคยน้องเอ้ยเลขก็บ่เคยซื้อแต่ได้ผู้ป้าวาสนานี่
อืม
ได้สิพันก็จะโคแม่น้องกินได้ล่ะ
อ๋อ
เป็นได้พันบ่มื้อนี้
เลขที่ออกได้มื้อนี้เอื้อย
พันเห็น
อย่าบอกได้ว่าเปลี่ยนใหม่เรื่อยๆดิ
พันเห็นผู้หญิงเนาะสามคนกินข้าวอยู่ในครัวเนาะ
มาดิ เอาอีกแล้ว
กินหยังกินกับหยังอะน่ะ
กินข้าวได้เนาะกินข้าวซื่อๆนี่แหละ
โอ้นึกว่ากินกับปลากับหยังก็เรียกปลาเรียกหยังไปได้
บ่แม่และแมวเลยโตเพิ่นจะไปบอกว่าป่า
แมวบ่
เออเป็นแมวและสิบสี่ผู้ผู้หญิงมานำสีนี่ คอยคอยแปลออกได้จะมาออกเวียนเรื่องเล่าวแล้วจะซื้อเบางเล่าวดู
โอ้ ผู้หญิงน้ำสี่
เอ้า
บ่ได้เปลี่ยนได้นี่ แมนอยู่แล้วนี่
โอ้
ผู้หญิงมันสามคนเด้
สามสามสี่จัก
หลักหลักสามมาจัก
หลักสาม
จอยเออสามคนได้กินข้าวงับงับงับได้แซ่ๆอยู่
เออ
ไปสิจากเนาะ
ผีร่างมันเดือนดับเด้
บัดนี้ โอ
ผีบ่
้
ผีมันมาบอกเอ่ยเด้
อ๋อ
เห็นผู้หญิงกินข้าวไปเด้อไปกินข้าวบ่บ่คอยอิ่มเออฟันคือนี่
คืนนี้บ่ ว่าเมื่อคืนนี้มันสินดับได้เนาะ
โดนมันจะพันได้หนึ่ง
มื้อนี้ก็ชิ้นใหญ่กันเด้
แม่
มื้อนี้แหละเออ
พันโล
เมื่อคืนนี่ชิ้นน้อย
สินน้อย
กิน
เล่าใหม่ดูไอ้เพนเล่าให้ฟังใหม่ดู
เห็นผู้หญิงกินข้าวกันงับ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 อยู่ในขีดไฟกระดึกอยู่ในครัวนี่
เพิ่น
อืม
อืม
มาเด้อกินข้าวบ่ได้คอยอิ่มแล้วว่ะ
อืม
ตอบเองได้เอ่ยนะ
เขาเอิ้นเจ้า
เออบ่บ่คอยคอยอิ่มแล้วว่ะ
แต่เจ้าไปกินน้ำนี่จะสิเป็นได้ได้เนาะ
บ่บ่เป็นผีเขาแบบนั้น
เอาเร็ว
ผีทางเฮือนเอ่ยนะ
อืม
เขามามาจับหัวเอ่ยนะ
มาจับในหัวเจ้า
แต่ว่า
เออคอยบ่ญาติละเอ้ย
เจ้าคิดว่าเป็นเลขหยังเอาบัดนี้
คอยว่ากินข้าวในในครัวก็เป็นแมวแล้วเนาะมันอึกกระทึกอยู่กันอยู่ค่ะ
อืม
เทียงเทียงกันอุ้มเมมอุ้มอิ่มอยู่ผู้ผู้หญิงดึง
แมว แมวป่าหรือแมวบ้านเนี่ยนี่นะ
ก็แมวเขาก็ซื้อช่องแมวเลยเนาะเอ้ย
เอ่อสิบสี่ห้าสี่เก้าสี่
คือเอาหลายแมวแท้
แล้วก็สิบ
สิบแปดห้าแปดเก้าแปดบ่
สิบแปดนะ เออเนาะ
หกปอง
ว้าสิมีเงินซื้ออยู่บ่บ้าน
หกพันปองละพันเนาะเอ้ยเนาะ
ซื้อได้ เออ
พันกีบเนาะ
เออซื้อปองละพันมันจะซื้อนะ
อืม เลือกแล้วข่อยบ่ได้ซื้อข่อยบ่ได้ค่อยซื้อเลขเด้
แค่เว้าซื่อๆนี่เด้อ
ข่อยสิซื้อถ้าว่า
กัน
ปองละสิบพันกับหกสิบพันเลยเนาะ
โอ้แพงกว่าเนาะน้องสามพันสามพันนี่ก็ได้นะเนาะอืม
แพงกว่าเนาะ สองสามพันเนาะ
อืมมันก็ได้อยู่
โอ้แม่นความไอ้เพิ่นเว้าได้นี่
คือพันขาดกันเนาะ
คักกะดีบ่จ้อยอย่าลืมเด้อบ่จ้อย
บ่บ่บ่นบบ่ยังนี่นะแบบว่านอนทะเลไปเลยเห็นหรอนะ
เห็นรถ
เห็นเจอเลยเนาะ
บ่ได้ บ่ได้นบบ่ได้หยัง
เพิ่นคิดว่าต้องแม่นเด็กแมวแท้ๆกินข้าวอยู่ในเรือนครัว
เออเสียงก็ถูกเสียงเทียงกันนั่น
โหด
มาเด้อเด้อกินข้าวบ่ค่ะบ่า คอยเองได้คอยเคยเดียวเล็กเด้
โอ้
โอ้
และคอยลำได้เออกบเขาก็ไม่ได้กินนี่
มาถูกบ่
เดี๋ยวนี้นะ
แต่โดนแล้ว
ถ้ากินเนี่ยมันจะเป็นยังไง
กบ เออกินแล้วก็หักออกหมด
เออมันบ่คิวเนาะกินเนาะ
เอองูก็คอยไม่ได้ฆ่าเขียดก็ไม่ได้ฆ่าเจ็ดขลวกเขาจะได้เห็ดกิน
อืม
เขียดอีโมก็กินบ่ได้
อืม สมมุติว่าไปหามาเขามาให้เจ้าเฮ็ดนี่
เออห้ามาแล้วก็ เขียดอีเขียดอีโมก็ได้หลายเขาก็ฆ่าเขียดน้อยก็กิน
โอ
อื้ ม
ได้นานๆบ่แม่นคลับยังดอกหีดเฮาแบบนั้น
อืม
แต่ผู้ย่าก็เคยเบิ่งไล่หมอกไล่มือเป็นน่ะเด้
เจ้าเบิ่งเป็นบ่
บ่แต่บางหัน
ถ้าว่าเบิ่งเป็นสิให้เบิ่งให้บ่จ้อย
บ่บ่เป็นละเดี๋ยวนี้
โอ
เบิ่งให้พอ
้
มีแต่เฮาพันเหล็กเอาซื่อๆแหละ
แพทย์ก็ได้ อืม
พันนอนพันเลขคืนนี้เนาะ
พันแต่เอื้อยซื้อบ่ได้นะ
ชื่อแล้วบ่ถูกบ่
เป็นยัง
มันบ่ได้ออกแล้วเฮาเดี่ยวเองพันเอง
ของคนเดียว เอาจัดบ่จ้อยเมื่อนี้ เลขแมวเอ้ยเพิ่นบอก
เนาะสิบสี่ใส่โตห้าพันเนาะ
สิบสี่ใส่ห้าพัน
เออแบบว่าสิบแปดใส่สามพันนี่เด้จอย
ไม่
สิบแปดใส่สาม
ลองมึงแม่ก็เราถือพอได้ใส่น้ำมันรถน่ะเนาะอะไร
อืม
พอดีเป็นแปดบัดนี้
อ๋อสิบสี่ตัวละห้าพัน
เออสิคิดได้ยังไงสัน
อืมสิบแปด
เจ้าก็ซื้อสามโต้เนี่ยหลักหลักสามนี่นี่เลยว่าแม่
เขียนเนาะ
นี่สามตึงกับสามโต้ บ่เอ่ยสิบ่เป็นอย่าง
สามหนึ่งสี่ แล้วก็
แม่แหละกิน
แล้วก็
ชา
ข้าวก็ถึง
สาม
เอาชามาก่อนว่ะ
สามหนึ่งแปด
อืม
สามหนึ่งสี่ อืม
สามหนึ่งสี่
บ้า
แล้วก็สาม
คือพัน
สามห้าสี่เนาะเพิ่นเนาะ
ซื้อน้อยๆนะ
ซื้อให้ครบหมดทุกฟอง บ่จ่อย
ละมันบุญมีเนาะถือปั้วเด้อเนาะโอ้
คะแนนถูกเลขแต่อย่าลืมไอ้เพิ่นนี้
เออบ่ว่าหยังเลยนะ
เนาะเพิ่นเนาะ
เออ มันถึกน่ะบ่ยากหรอกเนาะ
ไอ้เพิ่นบอกหวยเลยนี่นะโตเด็ดชัก
เคยพันเนาะนั่นมันตรงเลยเอื้อนอนนี่พันคักนี่
โอ้พันในโพนนี้
ในโพนในพันหด ลิงมันคือแลนในกองไม้อึกทึกอยู่ฮะ
เอาเลย
ได้แม่นยังฉบับ
เออบ่แต่โนแต่เอื้อมันอยู่ที่บิดเนาะ
ได้เป็นเลขลิงบ่
เออเล็กลิงมันไหลแล้วมันไหลก็อึกทึกอยู่เห็นหน้าตาเด้
ลิงลิงของแท้บ่
ลิงแท้เลยออกปั้วเลยฮะ
อืม
เลขเลขนั้นไทยเด้มันออกปั้วเลยลิงฮะ
สมิงหลูกลิงกลัง อื
พันคัก
ม คนเดียวเด็ก มีอยู่ในอีเพนเด้
อืม
ผู้หนึ่งอยู่บ้านปานามกะ
มีหมดแล้วแขวงสวรรค์แห่งหลายเขาสวบไข่เขาเคยเหล็กเนาะนี่หาน
โอ้
คนเฮาก็หาเสากิน